เธอเคยเจอคนที่ทำให้รู้สึกดีแค่ได้พูดคุยไหม แบบที่แค่เขายิ้มทักทายเรา เราก็รู้สึกเหมือนได้รับพลังดีๆ ตลอดทั้งวันเลยใช่ไหม แบบนี้มันเหมือนกับการดึงดูดพลังงานดีๆ เข้ามาในชีวิต แบบไม่รู้ตัวเลยนะ วันนี้พี่จะมาแชร์ให้ฟังว่า การเป็นคนที่เปิดใจและเป็นมิตรกับทุกคน มันทำให้เราดึงดูดคนรอบข้างได้ยังไง บางครั้งการเริ่มต้นจากการทักทายด้วยรอยยิ้มเล็กๆ อาจจะเปลี่ยนชีวิตเราไปเลยก็ได้นะ ถ้าเธออยากจะรู้ว่าการเป็นมิตรแค่ไหนถึงจะดึงดูดคนรอบข้างได้มากที่สุด มาอ่านกันต่อเถอะ จำได้ไหมว่าเมื่อก่อนเรามักจะรู้สึกเขินๆ เวลาเจอคนใหม่ๆ หรือพยายามหลบสายตาเวลาเจอใครในที่สาธารณะ ไม่รู้ทำไมมันรู้สึกอึดอัดสุดๆ อย่างตอนที่พี่เริ่มไปทำงานใหม่ ก็ไม่ต่างจากการเริ่มเรียนในห้องใหม่เลย เงียบเหงาแล้วก็รู้สึกเหมือนเป็นคนนอก แต่ว่าพี่ก็พยายามเริ่มทักทายคนรอบตัวอยู่เรื่อยๆ พอคนเริ่มยิ้มทักทายตอบกลับมา ความรู้สึกนั้นแปลกดีนะ เหมือนความเครียดที่มีอยู่ทั้งหมด มันหายไปหมดเลย พอเปิดใจทักทายทุกคนก็เหมือนโลกมันเปิดกว้างขึ้นจริงๆ แล้วเธอล่ะ เคยสังเกตไหมว่าเวลาเราเปิดใจทักทายใครด้วยความเป็นมิตร มันเหมือนจะช่วยให้บรรยากาศโดยรอบผ่อนคลายขึ้นนะ บางทีแค่พูดคำว่าสวัสดีค่ะ หรือสวัสดีครับอย่างจริงใจ ก็ทำให้ความรู้สึกของคนรอบข้างดีขึ้นได้เหมือนกันนะ การที่เราทักทายคนอื่นในที่ทำงาน มันเหมือนกับการเริ่มต้นสร้างบรรยากาศที่ดีในวันนั้นเลย โดยที่ไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากเลยนะ แค่เริ่มจากการแสดงความเป็นมิตร และความเปิดใจเท่านั้นเอง เธออาจจะคิดว่า อ่ะ ง่ายจัง แค่ทักทาย แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะคะ เพราะบางครั้งการเปิดใจแค่เริ่มต้นทักทายคนรอบข้าง มันต้องการความกล้าหาญด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าคุณกล้าที่จะเริ่ม แม้ว่ามันจะอึดอัดบ้าง แต่อย่างน้อยที่สุดก็เป็นการแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเราอยากมีปฏิสัมพันธ์ อยากเป็นส่วนหนึ่งของที่นั่นจริง ๆ เหมือนเวลาที่เราจะออกไปข้างนอกทั้งที แล้วเลือกใส่เสื้อผ้าให้ดูดีหน่อย พอออกจากบ้านเราก็รู้สึกมั่นใจขึ้น แต่มันก็เหมือนกับการเปิดใจให้คนอื่นเข้ามาในชีวิตนั่นแหละ เริ่มง่ายๆ ด้วยการทักทายคนใหม่ๆ ดูสิ ถ้าเราไม่ลองก็ไม่รู้หรอกว่าเราอาจจะได้เพื่อนใหม่ หรืออาจจะได้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ในอนาคต จากการที่เราเริ่มทักทายใครสักคนก่อน พี่เคยเจอคนที่ทำให้รู้สึกอึดอัดมากๆ เพราะพอเราเข้าไปทักทายแล้ว เขากลับไม่ยิ้มตอบเลย แต่มันกลับสอนพี่อย่างหนึ่งว่า ความเป็นมิตรไม่จำเป็นต้องได้การตอบกลับที่ดีเสมอไป แต่แค่เรามีความตั้งใจดีก็พอแล้ว เพราะบางครั้งคนที่ไม่ยิ้มตอบอาจจะอยู่ในวันที่แย่หรือเครียดจนไม่สามารถยิ้มได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องหยุดความเป็นมิตรของเราเพียงแค่นั้น พี่เคยได้ยินมาว่า ใครยิ้มเยอะๆ ก็ดูมีเสน่ห์ มันจริงนะเธอ เพราะถ้าเราแค่ยิ้มทักทาย มันก็ทำให้เราเป็นคนที่ดึงดูดความสนใจได้แล้ว อย่าให้ความขี้อายมาหยุดความเป็นมิตรของเราเลย ถ้าเธอไม่เริ่มทักใครก่อน แล้วใครจะทักเราจริงไหม ถ้าเธอยิ้มก่อน คนอื่นก็ยิ้มตอบแน่นอน แต่ถ้าเธอไม่ยิ้ม คนอื่นก็อาจจะไม่ยิ้มตอบเช่นกัน ถ้าอยากให้คนอื่นยิ้มตอบไหม ก็เริ่มจากการยิ้มก่อนเลยสิ พี่เคยเห็นคนที่ไม่ค่อยพูดมาก แต่แค่ยิ้มทักทายก็ทำให้ทุกคนรู้สึกดีได้แล้วนะ พี่ว่าการที่เราเปิดใจให้กับคนอื่น ไม่ว่าคนรู้จักหรือแม้กระทั่งคนแปลกหน้า มันคือการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตเราได้เลยนะ บางครั้งสิ่งดีๆ ก็มาในรูปแบบเล็กๆ น้อยๆ เหมือนแค่การทักทายกับคนรอบข้างนั่นแหละ ถ้าเธออยากเปลี่ยนชีวิตในทิศทางที่ดีขึ้น ลองเปิดใจให้คนอื่นเข้ามาในชีวิตดูสิ บางทีเธออาจจะเจอคนที่มีแนวคิดที่ดี หรือวิธีการทำงานที่ต่างไปจากที่เราคิด ซึ่งสามารถช่วยให้เราพัฒนาตัวเองได้มากมายเลยนะ สิ่งที่เริ่มต้นจากความเป็นมิตรแค่ทักทายกัน อาจจะกลายเป็นการเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันในอนาคตได้ ถ้าเธออยากจะดูเป็นคนที่น่ารัก และดึงดูดคนรอบข้างไปกับเธอ ลองเริ่มต้นจากการเปิดใจ ทักทาย และเป็นมิตรกับทุกคนดูสิ บางครั้งการทักทายเล็กๆ อาจจะทำให้เราได้พบกับคนใหม่ๆ หรือโอกาสใหม่ๆ ที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะ ความเป็นมิตรไม่จำเป็นต้องมีคำพูดที่ซับซ้อน แค่เริ่มจากการยิ้มและทักทายด้วยใจที่เปิดกว้าง ทุกสิ่งก็จะตามมาเอง
Part สอง การใส่ใจในรายละเอียด เคยไหมที่แค่เราใส่ใจในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ แล้วคนรอบข้างเริ่มรู้สึกว่าเราเป็นคนพิเศษ เอาจริงๆ การแค่จำวันเกิดเพื่อน หรือถามว่าเขาสบายดีไหม มันอาจจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ใส่ใจพวกเขามากแค่ไหน ในวันนี้พี่จะมาบอกว่าการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ มันทำให้เราเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์และมีคุณค่ากับคนรอบข้างยังไง เพราะความละเอียดในสิ่งเล็กๆ ที่เราใส่ใจ มันสร้างความประทับใจให้คนอื่นได้ โดยไม่ต้องทำอะไรยิ่งใหญ่เลย เธอเคยสังเกตไหมว่า เวลาที่เราไปอยู่ใกล้คนที่ใส่ใจในรายละเอียด มันทำให้เรารู้สึกได้เลยว่า เขาคือคนที่ไม่มองข้ามอะไรทั้งนั้น พี่มีเพื่อนคนหนึ่งที่เรียกว่าขี้เกียจลืมน่ะ เธอจำรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของทุกคนได้อย่างไม่น่าเชื่อ อย่างตอนที่เรามีปัญหาหัวใจ เธอไม่เคยลืมที่จะถาม เธอโอเคนะ แค่คำถามนี้มันทำให้พี่รู้สึกเหมือนว่าเธอมีส่วนร่วมในความรู้สึกของเรา มันช่วยบรรเทาความรู้สึกแย่ๆไปได้เยอะเลยนะ บางทีพี่รู้สึกว่าการที่คนเราสามารถแสดงให้เห็นว่าใส่ใจในสิ่งที่คนอื่นพูด หรือแม้แต่การจำรายละเอียดเล็ก ๆ เช่น วันนี้เขามีความสุขไหม หรือเขามีเรื่องอะไรที่อยากพูดหรือไม่ มันก็ทำให้เราดูเป็นคนที่ไม่นิ่งเฉย ไม่หายไปจากชีวิตคนอื่นง่าย ๆ แบบไม่สนใจเลย เธออาจจะคิดว่าอ๋อเรื่องแค่นี้ไม่เห็นจะต้องสนใจเลย แต่มันจริงนะ ที่ว่าทุกๆการกระทำของเรามันแสดงออกถึงความจริงใจ และการที่เราใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ มันคือสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นโดยไม่ต้องพยายามเลย คิดดูสิ ถ้าเธอเป็นคนที่ลืมวันเกิดเพื่อนสนิท หรือไม่ได้ถามว่าเขามีปัญหาอะไรไหม แน่นอนว่าคนคนนั้นอาจจะไม่โกรธ หรือไม่รู้สึกอะไรในตอนแรก แต่ความสัมพันธ์ระยะยาวมันจะเริ่มรู้สึกได้ว่าเราไม่ให้ความสำคัญในตัวเขามากพอ และเธอคงไม่อยากเป็นคนที่ดูเหมือนห่างเหินจากเพื่อนใช่ไหมล่ะ การใส่ใจในรายละเอียดแค่เล็กน้อย เช่น การจำชื่อเล่น หรือสิ่งที่เขาชอบ มันแสดงถึงความใส่ใจในตัวคนอื่นที่จริงใจโดยไม่ต้องแสดงออกมากมายเลยนะ พี่ก็เคยเจอคนที่ใส่ใจในรายละเอียดเหล่านี้ จนรู้สึกประทับใจมาก จนบางครั้งมันทำให้เรารู้สึกเหมือนเขาคือคนที่จริงใจ และพร้อมจะอยู่เคียงข้างเสมอ เธอรู้ปะคนที่ใส่ใจในรายละเอียดอ่ะ มันเหมือนกับคนที่ทำอาหารเก่งๆ นั่นแหละ ถ้าใส่ใจทุกรายละเอียด ทางวัตถุดิบที่ใช้ รสชาติที่พอดี มันจะออกมาดีสุดๆ เหมือนกัน กับการที่เราใส่ใจในคนรอบข้าง ยิ่งเราใส่ใจมากเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ก็ยิ่งหวานขึ้นเท่านั้น ยกตัวอย่าง เช่นเวลาเธอไปเดินห้าง แล้วเขาจำได้ว่าชอบสีอะไร ชอบซื้ออะไร เธอไม่คิดหรอว่าคนที่จำได้แบบนี้มันน่ารักสุดๆ แบบไม่ต้องถามหรอกว่าเราชอบอะไร ถ้าเขาจำได้เองเลยมันทำให้รู้สึกดีจริง ๆ พี่เองก็เคยรู้สึกว่า เอ้ย เราเป็นคนไม่ใส่ใจอะไรเลยทำไมไม่รู้ สมัยก่อนตอนเป็นนักเรียนใหม่ๆ พี่คิดว่าแค่เอาตัวเองรอดก็พอแล้ว แต่เมื่อเวลาผ่านไปจริง ๆ พี่เริ่มรู้ว่าการแสดงความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องที่เกี่ยวกับคนอื่น แต่มันการที่เราพัฒนาตัวเองด้วยการเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ น้อยๆ บางครั้งการที่เราหยุดถามว่าเพื่อนเราทำอะไรอยู่ หรือเราจำวันเกิดเขาได้ ไม่ใช่แค่เรื่องการรักษาความสัมพันธ์ แต่มันทำให้เราเป็นคนที่มีรายละเอียด และจริงใจในการสร้างความสัมพันธ์แบบยั่งยืนทำให้เพื่อนรักและเชื่อใจเราไปตลอด พี่เชื่อเลยว่าถ้าเราสามารถใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ ของชีวิตคนอื่นได้ บางทีความรู้สึกดีๆ ที่ได้รับจะย้อนกลับมาให้เราเอง โดยที่ไม่ต้องหวังผลอะไรเลย การใส่ใจในรายละเอียดไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ แต่เป็นวิธีที่เราสามารถแสดงให้คนรอบข้างเห็นว่า เรามีความตั้งใจที่จะดูแล และรักษาความสัมพันธ์กับเขาให้ดีขึ้นได้ ทุกคนต้องการการสนับสนุนและความใส่ใจจากคนที่อยู่ใกล้ๆ บางครั้งแค่การถามว่าเขาเป็นยังไง หรือการจำสิ่งที่เขาชอบเล็กๆ น้อยๆ ก็สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และยั่งยืนได้แล้วนะ
Part ที่ สาม การไม่โอ้อวดและถ่อมตัว เธอเคยสังเกตไหม ว่าคนที่ดูมั่นใจที่สุด ไม่จำเป็นต้องโอ้อวดอะไรให้คนอื่นเห็นเลย บางครั้งแค่การยิ้มให้กับตัวเอง และทำให้คนอื่นเห็นความมั่นใจในตัวเรา มันก็พอแล้วที่คนรอบข้างจะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่สุด ในวันนี้พี่จะมาแชร์เรื่องการไม่โอ้อวด และการถ่อมตัว ที่ทำให้เราดูเป็นคนมีเสน่ห์และดึงดูดคนรอบข้างได้อย่างไม่ต้องพยายามเยอะ เพราะจริงๆ แล้ว การไม่พูดเยอะและไม่โอ้อวดอะไรมากมาย จะช่วยทำให้คนอื่นมองเราในแง่ดีมากขึ้น เธอเคยเจอคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรเลย แต่ทุกคนกลับชอบเขามากไหม พี่เคยเจอคนแบบนี้สมัยเรียนค่ะ เพื่อนคนนี้ไม่เคยพูดเยอะ ไม่เคยโชว์ว่าตัวเองเก่งแค่ไหน แต่ทุกครั้งที่เธอพูดอะไรออกมา ทุกคนจะฟังเธออย่างตั้งใจ เพราะเธอมีความมั่นใจในตัวเอง แบบไม่ต้องทำตัวเด่นอะไรเลย มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่ไปสัมภาษณ์งาน แล้วเพื่อนคนนี้ก็มาในห้องสัมภาษณ์พร้อมกับพี่ด้วย ตอนแรกพี่คิดว่าเธอคงจะกังวลมาก แต่เธอกลับทำตัวสบายๆ และไม่โอ้อวดอะไรเลย เธอพูดแค่สิ่งที่จำเป็น และทุกคำพูดของเธอออกมาจากความรู้สึกที่จริงใจ ผลสุดท้าย พี่กับเธอทั้งคู่ได้งานนั้น แต่พี่สังเกตว่าเธอไม่เคยพูดถึงตัวเองมากนัก เธอไม่ต้องบอกให้คนอื่นรู้ว่าเธอเก่งแค่ไหน หรือเคยทำอะไรมา แต่ทุกคนก็รู้ว่าเธอมีความสามารถ และพอเธอทำอะไรมันออกมาดีเสมอ บางครั้ง คนที่พูดมากไม่จำเป็นต้องมีความสามารถมากที่สุด แต่คนที่พูดน้อย และทำให้คนอื่นรู้สึกดี มักจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า เธออาจจะคิดว่า โอ๊ยทำไมต้องถ่อมตัวขนาดนั้น เราก็ทำได้ดีเหมือนกันนะ แต่มันจริงนะ การถ่อมตัวไม่ได้หมายความว่าเราไม่มั่นใจในตัวเอง แต่เป็นการให้ความสำคัญกับการฟังคนอื่น และการให้เกียรติผู้อื่นมากกว่า ถ้าเราเอาแต่พูดถึงตัวเองตลอดเวลา บางทีคนอื่นอาจจะรู้สึกเบื่อหน่าย หรือรู้สึกว่าเราไม่ให้ความสำคัญกับพวกเขาเลย นึกภาพตอนที่เราไปงานปาร์ตี้ แล้วมีคนคุยแต่เรื่องของตัวเองทุกเรื่อง จนเราแทบไม่ได้พูดอะไรเลย มันคงจะรู้สึกไม่ดีเลยใช่ไหม แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเธอเป็นคนที่พูดน้อย แต่อยู่ในวงสนทนาที่ให้เกียรติคนอื่น และไม่ยัดเยียดเรื่องตัวเองให้ใครฟัง ทุกคนก็จะรู้สึกดีและอยากพูดคุยกับเธอเอง พี่เคยเห็นคนที่ชอบพูดถึงตัวเองเก่งๆ นานๆ ก็จะรู้สึกว่า โอ๊ย ทำไมไม่พูดไปเลยให้จบ แต่เธอรู้ไหมว่ามันกลับทำให้พี่ไม่อยากฟังมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันเหมือนเขากำลังบังคับให้เราชอบเขา ทั้งที่ความจริงแล้ว คนที่มีเสน่ห์คือคนที่ไม่จำเป็นต้องทำตัวให้เด่นเสมอไปค่ะ คิดดูสิ ถ้าเธอเป็นคนที่ไม่โอ้อวด แค่ทำตัวให้คนอื่นรู้สึกว่า เธอเป็นคนธรรมดาธรรมดา แต่มั่นใจในตัวเองแบบไม่ต้องทำอะไรให้เด่น ทุกคนจะเริ่มมองว่าเธอมีเสน่ห์ขึ้นมาโดยไม่ต้องพยายามเลย บางครั้งพี่ก็เคยคิดว่า การที่เราทำตัวให้เด่นกว่าคนอื่น มันอาจจะทำให้เราได้รับการยอมรับมากขึ้น แต่จริงๆ แล้วพี่เริ่มรู้แล้วว่า การที่เราทำตัวให้ธรรมดาธรรมดา แต่มีความมั่นใจในตัวเอง มันกลับทำให้เราเป็นที่น่าจดจำมากกว่าคนที่คอยโอ้อวดไปทุกเรื่อง การที่เราไม่พูดถึงตัวเองมากเกินไป แค่แสดงให้เห็นว่ามีความสามารถในสิ่งที่ทำ พี่ว่าแบบนี้มันทำให้เราเป็นคนที่มีเสน่ห์และดึงดูดคนรอบข้างได้อย่างแท้จริง พี่เองเคยทำงานที่ต้องมีการประชุมบ่อยๆ ทุกครั้งที่ประชุม คนที่ไม่โอ้อวดตัวเอง แต่ให้ความสำคัญกับการทำงาน และการฟังคิดเห็นของคนอื่น กลับเป็นคนที่ได้รับการยอมรับ และได้รับโอกาสมากขึ้นในที่ทำงาน ถ้าเธออยากจะดูมีเสน่ห์และได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง ลองเริ่มจากการไม่โอ้อวดตัวเอง และไม่พยายามทำตัวเด่นกว่าใครเลย เพราะคนที่มีเสน่ห์จริง ๆ คือคนที่ทำตัวธรรมดาธรรมดา แต่มั่นใจในตัวเอง และฟังคนอื่นด้วยความจริงใจ
Part สี่ การแสดงออกทางท่าทางและการเคารพผู้อื่น เธอรู้ไหมว่าการที่เรามีท่าทางที่เหมาะสม และแสดงความเคารพผู้อื่นนั้น มันสามารถทำให้เราเป็นคนที่มีเสน่ห์และดึงดูดคนอื่นได้มากกว่าคำพูดอีกอะมันเหมือนกับการแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนที่ให้เกียรติคนอื่นจริง ๆ แล้วก็ทำให้คนอื่นเคารพเราในทางกลับกัน ในวันนี้พี่จะมาเล่าให้ฟังว่า การแสดงออกทางท่าทางและการเคารพคนอื่นเป็นยังไง ที่ช่วยสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเราได้ เพราะการแสดงท่าทางที่ดีไม่ใช่แค่การให้ความเคารพ แต่ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในทุกๆการเจอหน้ากัน พี่เคยเจอคนที่มีท่าทางที่ดีมากๆในงานสัมมนาหนึ่ง เขาคือคนที่ไม่เคยขัดจังหวะคนอื่นเลย แม้ว่าจะมีความคิดเห็นต่าง แต่เขาจะฟังคนอื่นจนจบก่อน แล้วค่อยแสดงความคิดเห็นของตัวเองแบบสุภาพและมีมารยาท ทุกครั้งที่เขาพูด เขาจะทำท่าทางที่ผ่อนคลาย แต่น่าเชื่อถือ เหมือนกับเขามีความมั่นใจในตัวเองแบบไม่ต้องพยายาม พี่รู้สึกว่าเขาคือคนที่น่าเคารพและมีเสน่ห์มาก เพราะเขาไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกกดดันหรือลำบากใจในการคุยกับเขา ท่าทางของเขาช่วยให้เขามีความสัมพันธ์ที่ดี ทั้งกับเพื่อนร่วมงานและคนที่เขาเจอในชีวิตประจำวัน เพราะเขาแสดงความเคารพอย่างจริงใจ ด้วยการฟังและไม่ขัดจังหวะใคร ลองนึกภาพเธอเองในที่ทำงานหรือที่เรียน ถ้าเธอทำท่าทางที่ดี และแสดงความเคารพในความคิดเห็นของคนอื่น มันจะทำให้คนอื่นรู้สึกได้เลยว่า เธอเป็นคนที่น่าเคารพและไว้ใจ ตอนที่พี่ทำงานในทีมใหญ่ ๆ เรามักจะมีประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน พี่เห็นเพื่อนบางคนที่มักจะขัดจังหวะคนอื่น หรือพูดด้วยท่าทางที่ไม่ค่อยสุภาพ มันทำให้คนรอบข้างรู้สึกไม่ค่อยอยากพูดด้วยนะ แต่ในขณะเดียวกัน เพื่อนที่คอยฟังคนอื่นและไม่ขัดจังหวะ มักจะได้รับความเคารพจากคนรอบข้าง และเวลาที่เขาพูด เขาก็จะพูดในท่าทางที่มั่นใจ และคนรอบข้างก็จะฟังแล้วเห็นความสำคัญในสิ่งที่เขาพูด ลองคิดดูซิ ถ้าเธอเป็นคนที่ยิ้มและยืนตรงๆ เวลาคุยกับใครคนหนึ่ง หรือทำท่าทางที่ฟังแล้วรู้สึกว่า โอ้ เธอเป็นคนที่มีความมั่นใจ แต่ก็ไม่ทำให้ใครรู้สึกว่าต้องกดดัน มันก็จะช่วยให้เธอดูมีเสน่ห์มากขึ้นจริง ๆ นะ เธอเคยเจอคนที่ยิ้มให้แล้วรู้สึกสบายใจมะ หรือการที่เขาพูดเบาๆ และทำให้ทุกคนในห้องเงียบฟังได้อย่างเต็มใจ ท่าทางเหล่านี้มันสร้างบรรยากาศที่ดีรอบตัวเลยนะ พี่เชื่อว่าท่าทางที่ดีและการแสดงความเคารพผู้อื่น ไม่เพียงแต่ทำให้เราดูดีในสายตาของคนอื่น แต่มันยังทำให้เราเป็นคนที่รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วย ทุกครั้งที่เราทำท่าทางที่ดี มันคือการแสดงออกถึงความเป็นตัวเอง และการที่เราให้เกียรติผู้อื่น เมื่อก่อนพี่เองก็เคยรู้สึกไม่มั่นใจ เวลาต้องพูดกับคนที่มีอำนาจหรือผู้ใหญ่ในที่ทำงาน แต่พี่เริ่มสังเกตว่าทุกครั้งที่พี่ทำท่าทางที่มั่นใจ เช่น ยิ้มและยืนตรงๆ เวลาเจอคนสำคัญ พี่รู้สึกว่าผลลัพธ์มันต่างออกไปเลย คนเริ่มพูดกับพี่มากขึ้น และพี่ก็เริ่มรู้สึกมั่นใจมากขึ้นด้วย ทุกครั้งที่พี่พูดคุยกับใคร พี่จะพยายามทำท่าทางที่สะท้อนความมั่นใจ และเคารพผู้อื่น โดยไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ แค่แสดงออกด้วยท่าทางอย่างจริงใจ คนรอบข้างก็จะรู้สึกดี และเริ่มให้ความเคารพเราเอง การแสดงออกทางท่าทางและการเคารพคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ต้องใช้คำพูดมากมาย แต่มันสร้างเสน่ห์ให้กับเราได้แบบไม่ต้องพยายาม แค่ยิ้ม ยืนตรง และฟังคนอื่นอย่างตั้งใจ ความมั่นใจในท่าทางและการให้เกียรติผู้อื่น จะทำให้เราดูมีเสน่ห์และได้รับความเคารพจากทุกคนรอบข้างอย่างเป็นธรรมชาติเลย
เธอเคยรู้สึกไหมว่า เวลาที่เราได้คุยกับคนที่จริงใจ มันทำให้เรารู้สึกสบายใจ และเปิดใจได้ง่าย บางครั้งการที่เราไม่ต้องเสแสร้ง หรือทำให้ตัวเองดูดีเกินไป ก็ทำให้เรามีเสน่ห์ที่แท้จริงในสายตาคนอื่น วันนี้พี่จะมาเล่าให้ฟังว่า ความจริงใจและการไม่เสแสร้งนั้น สามารถดึงดูดคนรอบข้างได้ยังไง เพราะการเป็นตัวของตัวเอง และไม่พยายามแสดงออกเกินจริง จะช่วยให้เราได้รับความรัก และความไว้วางใจจากคนรอบข้าง พี่เคยมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นคนจริงใจมาก เธอไม่เคยพยายามทำให้ตัวเองดูดีเกินไป และไม่เคยพูดหรือทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวตนของเธอเอง
จำได้ว่าเมื่อหลายปีก่อนที่พี่ไปทริปกับกลุ่มเพื่อน และมีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันขึ้น พวกเราทุกคนต่างก็แสดงความรู้สึกและพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้น แต่เพื่อนคนนี้เธอแค่พูดสั้นๆว่า ถ้าเรามีความรู้สึกอะไร มาพูดกันตรงๆดีกว่า ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนหรอก คำพูดนี้ทำให้ทุกคนในกลุ่มหยุด และเริ่มตั้งใจฟังสิ่งที่แต่ละคนต้องการพูด เราทุกคนต่างก็รู้สึกดีขึ้นทันที เพราะเธอไม่เสแสร้งและพูดจากใจจริง การที่เธอแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาและไม่ซับซ้อนทำให้ทุกคนรู้สึกว่า เธอเป็นคนที่ไว้วางใจได้ และไม่มีความลับอะไรที่ปิดบัง บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่า ถ้าเราไม่ทำตัวให้ดูดี หรือเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบที่คนอื่นชอบ คนจะไม่สนใจเรา แต่จริงๆ แล้ว ความจริงใจคือสิ่งที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกไว้วางใจเรา และอยากอยู่ใกล้เรา ลองคิดดูสิ ถ้าเธอเป็นคนที่ทำตัวให้ดูดี และพยายามทำตามความคาดหวังของคนอื่นตลอดเวลา จะรู้สึกเหนื่อยไหม การเสแสร้งเพื่อให้คนอื่นชอบเรา อาจจะทำให้เราเสียพลังไปมากมายเลยนะ แต่ถ้าเราเป็นตัวของตัวเองจริง ๆ ไม่ต้องพยายามให้คนอื่นเห็นว่าเราเก่ง หรือดีแค่ไหน ทุกคนจะเห็นคุณค่าของเราในแบบที่เราเป็น พี่ว่าเธอเคยเจอคนที่พยายามทำตัวให้ดูดีเกินไปมะ แค่พอเห็นเธอทำตัวเสแสร้ง ก็รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมต้องทำขนาดนี้ จริงไหม แต่เมื่อไหร่ที่เธอได้เจอคนที่ทำตัวตามธรรมชาติ และไม่เสแสร้ง เธอกลับรู้สึกว่า คนคนนั้นดูมีเสน่ห์มากขึ้น เหมือนกับเวลาเธอเห็นคนที่โพสต์รูปสวยๆในโซเชียล แล้วดูเหมือนชีวิตสมบูรณ์แบบ แต่พอมาเจอตัวจริง กลับรู้สึกเหมือนว่า อืม นี่มันไม่ใช่ตัวจริงนะ เพราะคนบางคนแค่เสแสร้ง ให้ดูเหมือนชีวิตมันดีทุกอย่าง แต่พอมาคุยกับเขาจริง ๆ กลับรู้สึกว่าไม่มีความเชื่อมโยงกันเลย แต่ถ้าเธอเป็นคนที่ตรงไปตรงมา และไม่พยายามทำให้ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ คนอื่นก็จะรู้สึกว่า เธอเป็นคนที่สามารถเชื่อใจได้ และไม่ต้องเสียเวลาในการเสแสร้ง หรือปิดบังอะไร พี่เชื่อว่า ความจริงใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างความสัมพันธ์ที่ยืนยาว ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อน หรือคนที่เราคิดจะสร้างความสัมพันธ์ด้วย พี่เองก็เคยลำบากในการทำตัวให้ดูดี เพื่อให้คนอื่นเห็นว่าเราเก่ง หรือเป็นคนที่มีเสน่ห์ แต่พี่เริ่มเข้าใจแล้วว่า ความจริงใจเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นรู้สึกผ่อนคลาย และไว้วางใจเราได้ง่ายกว่า บางครั้ง การไม่ต้องแสดงตัวตนเกินความเป็นจริง มันก็ทำให้เราเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ การที่เราไม่ต้องปิดบัง หรือเสแสร้งอะไร จะทำให้เราเป็นคนที่จริงใจ และไม่ต้องเครียดในการรักษาภาพลักษณ์ตัวเอง การเป็นคนที่จริงใจและไม่เสแสร้ง เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนที่น่ารัก และได้รับการยอมรับจากคนอื่นอย่างแท้จริง เพราะความจริงใจจะทำให้ทุกคนเห็นว่า เราคือใครจริง ๆ และช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ยืนยาวได้ พี่เชื่อว่าถ้าเธอสามารถเป็นตัวของตัวเอง และแสดงออกมาอย่างจริงใจ โดยไม่ต้องเสแสร้ง คนรอบข้างจะเห็นคุณค่าในตัวเธออย่างแท้จริง และไม่ต้องพยายามทำให้ตัวเองดูดีเกินไป
เธอเคยสังเกตไหมว่า คนที่น่ารักที่สุดไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากมายเลย บางครั้งแค่การเป็นตัวของตัวเอง และเปิดใจให้คนอื่น มันก็ทำให้เราดึงดูดคนรอบข้างได้แล้ว พี่จะมาสรุปสิ่งที่พี่พูดถึงใน ห้า part ที่ผ่านมา ว่าถ้าเธออยากจะดูเป็นคนที่น่ารักและมีเสน่ห์ การทำตามสิ่งที่พี่แนะนำจะทำให้เธอดึงดูดคนรอบข้างได้อย่างไม่ต้องพยายามเยอะเลย สรุป part ที่ หนึ่ง ความเป็นมิตรและเปิดใจ การเปิดใจและทักทายคนอื่นด้วยความเป็นมิตร อาจจะดูเป็นเรื่องง่าย แต่มันกลับทำให้เธอดูมีเสน่ห์มากขึ้น เพราะการเริ่มต้นทักทายทุกคนด้วยรอยยิ้มเล็กๆ ช่วยทำให้บรรยากาศดีขึ้นทันที เธออาจจะไม่รู้ตัวหรอกว่าการทักทายหรือยิ้มให้ใครสักคน สามารถทำให้พวกเขารู้สึกดีได้มากแค่ไหน เพราะบางครั้งแค่ทักทายก็เป็นการแสดงออกถึงความเปิดใจ และความเป็นมิตรที่ทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจ และอยากเข้าหาเราเอง สรุป part ที่ สอง การใส่ใจในรายละเอียด คนที่น่ารักไม่ใช่แค่คนที่มีท่าทางดี แต่ยังเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของคนอื่น เช่น การถามถึงความรู้สึก หรือจำสิ่งที่คนอื่นเคยบอกไว้ การใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ไม่ต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ แต่มันแสดงให้เห็นว่า เธอให้ความสำคัญกับคนอื่นจริง ๆ และมันจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่า เราเป็นคนที่ใส่ใจ และคอยดูแลพวกเขาอยู่เสมอ สรุป part ที่ สาม การไม่โอ้อวดและถ่อมตัว การถ่อมตัวไม่ได้หมายความว่าเราไม่มั่นใจในตัวเอง แต่เป็นการแสดงให้เห็นว่าเราเคารพคนอื่น และไม่ต้องพยายามให้ตัวเองเด่นเกินไป เธอเคยสังเกตไหมว่า คนที่ไม่โอ้อวดตัวเอง มักจะมีเสน่ห์มากกว่า เพราะพวกเขาไม่ต้องพยายามให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองเก่งขนาดไหน แต่ทุกคำพูดและการกระทำของพวกเขาออกมาจากความมั่นใจและจริงใจอย่างแท้จริง สรุป part ที่ สี่ การแสดงทางท่าทางและการเคารพคนอื่น การแสดงท่าทางที่ดีและการเคารพคนอื่น เป็นสิ่งที่ทำให้เราดูมีเสน่ห์มากขึ้น ท่าทางที่มั่นใจและฟังคนอื่นอย่างตั้งใจ จะทำให้เราดูเป็นคนที่น่าเคารพ และไว้วางใจ ลองนึกถึงครั้งที่เธอได้เจอคนที่มีท่าทางที่ดีและสุภาพ เขาทำให้บรรยากาศรอบตัวน่าอยู่ และไม่เครียดเลยใช่ไหม แค่การยิ้ม การยืนตรงๆ และการฟังอย่างจริงใจ สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี โดยไม่ต้องพูดมากเลย สรุป part ที่ ห้า ความจริงใจและไม่เสแสร้ง การเป็นคนจริงใจและไม่เสแสร้งคือสิ่งที่ทำให้เราดูมีเสน่ห์และน่ารักในสายตาคนอื่น เมื่อเราทำตัวเป็นตัวของตัวเอง และไม่พยายามแสดงออกเกินจริง คนอื่นจะเริ่มเห็นคุณค่าของเราในแบบที่เราเป็น ถ้าเคยรู้สึกไหมว่า เวลาที่เราคุยกับคนที่จริงใจ มันทำให้เรารู้สึกสบายใจ และอยากเปิดใจคุยกับเขาไปเรื่อยๆ การไม่เสแสร้งทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และจริงใจอย่างแท้จริง ดังนั้น หากเธออยากมีเสน่ห์และเป็นที่ชื่นชอบของคนรอบข้าง ลองเริ่มต้นจากการเป็นตัวของตัวเอง เปิดใจให้คนอื่น และใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆของคนรอบข้าง การที่เราทำตัวให้ธรรมดา แต่มั่นใจในตัวเองทำให้เราเป็นที่รักและได้ความเคารพจากคนรอบข้าง โดยไม่ต้องพยายามมากมายเลย จบ part สุดท้าย อย่าลืมนะ การเป็นคนที่น่ารักและมีเสน่ห์ไม่ได้หมายถึงการทำอะไรยิ่งใหญ่ หรือพยายามมากมาย แค่การเปิดใจ ทักทายและใส่ใจคนอื่นด้วยความจริงใจก็พอแล้ว
ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบเลยนะคะ ถ้าชอบเนื้อหานี้และรู้สึกว่ามันโดนใจ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆรู้ด้วยนะคะ และถ้าต้องการติดตามคลิปใหม่ๆ ที่จะมาถึง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่พี่เตรียมไว้ให้ ถ้าเธออยากสนับสนุนช่องนี้ สามารถทำได้ที่ คิว อาร์ ด้านล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆที่ให้ความสนใจและอยู่กับพี่จนจบคลิปนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองให้ดี และเป็นตัวของตัวเองเสมอ เพราะเธอคือคนที่มีเสน่ห์ที่สุดแล้ว รอติดตามคลิปถัดไปนะคะ